เรื่องเนี้ย แต่มันไม่เคยคิดดีกับผมเลย
อืม
ผมก็คิดว่าดี หลังตรงแล้วมันจะดีนะแต่เขาก็ไม่เขา
เออ
ไม่ได้คือไม่ได้คิดแบบนั้นคือแบบอยาก
บุคลิก
บุคลิกใช่คือแบบเป็นผู้หญิง
นั่งแล้วว่า
ไม่ได้อยากจะให้
ไม่ต้องแอนไม่ใช่แอนอย่างนี้คือแบบให้ไหล่มันไปข้างหลังอะเปิดไหล่
แผ่นอก อยากให้ตัวตรง
สง่าหน่อย
ใช่อย่างนี้โอเค
งี้ใช่ไหม
บางทีมันก็เป็นบุคลิก
ดีขึ้น ต้องฝึก
ที่ฝังใจเขามา ใช่ไหมเขารู้สึกว่าถ้าทำอย่างนี้มันอาจจะแปลว่าเขาอยากอวด อะไรเงี้ยเขาก็
ใช่
ไม่มั่นใจว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างก็แล้วแต่นะครับเชิญครับ
ประเด็นแรกที่ชอบเล่นกับผู้ชายนะคะหลังๆจะสังเกตว่าหนูจะไม่ค่อยเล่นแล้วเพราะว่าหนูจะมีคอมเมนต์มาตั้งแต่อาทิตย์นู้นใช่ไหมคะก็จะพยายามจะแบบลดลง แล้วก็มีประเด็นอะไรบ้างนะ ชอบเล่นแล้วก็ชอบเหมือนไม่อะไรเมื่อกี้ไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวค่ะ
ไม่ระวังตัว
จับนมแกคนเดียวก็ไม่ระวังเนื้อระวังตัวนี่ก็หนูก็ไม่รู้จะระวังยังไงหนูแค่ยกแขนเนี่ยหันไปทีสายตาก็อยู่ที่จักรแลหนูแล้วอะคือมันมองลอดเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมใครอ่ะ
คือมันเหมือนแบบ
แล้วก็มองคืนด้วยนะบางครั้ง
มองคืน
มองอะไรคือ
ไง ที่เห็นมันนั้นชัดเจนมากตอนที่หมูว่ายน้ำมันนั้นอ่ะ
มองอะไรคือ
อย่างนี้เลย
<laughs> เดี๋ยวที่ประเด็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะแถลงไขให้ฟัง
นี่ไอ้นี่อายกระโดดลงน้ำเลย
ใช่ค่ะคือ
หมกปั้ม
มีพาดพิงคนอื่นอีก
เอา ปัง
ค่ะก็ไอประเด็นระวังตัวเดี๋ยวก็จะพยายามแล้วกันนะคะเพราะบางที
ก็ปัง
หนูก็ยอมรับหนูไม่ค่อยระวังจริงๆอย่างขากางเกงใส่ถ้าเนี่ยเป็นกางเกงเนี่ยมันจะเป็นขามันจะกว้างบางทีนั่งอะไรเงี้ยมันมองที่อ้าวมันเปิดอยู่นี่หว่าหนูก็จะแบบหนูเป็นคนไม่ระวังจริงๆค่ะแต่ไม่ได้มีเจตนาอยากจะให้เขาดูนะเพราะจริงๆมันเพื่อนกันอยู่แล้ว แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ชอบไปแกล้งพี่นายเขามองเป้าเขาคือเวลาแกล้งเขาเขาจะเขินนะแล้วหนูมีความรู้สึกของหนูเองว่าเหมือนหนูอยากจะเข้าหาเขาแต่ว่าอันเนี้ยจากใจเลยเป็นงี้มารู้สึกงี้มาตั้งนานพี่นายสังเกตไหมหนูจะชอบแบบมองพี่เล่นกับพี่อะไรเงี้ยแล้วเวลา ใช่ใช่เข้าใจ
แต่มองได้ตลอดพี่ก็ไม่ว่าเลย
หนูจะชอบแกล้งพี่นายเขาไม่
เอางี้เอางี้ เอางี้เอางี้
คือ
แกล้งพี่ไม่ได้
เดี๋ยวเขาเคลียร์กันอยู่ตรงนี้อยู่
หนูจะทำกับคนที่เขาแบบเขินนะคะอย่างพี่นายกับลูกหมูเนี่ยถ้าแบบแกล้งเขาเขาจะเขินทันทีแล้วหนูรู้สึกสนุกกับตรงนั้นจริงๆอยากดูไหมหนูไม่ได้อยากมองของพี่หรอก
พี่ว่าแต่ก็กลัวทางบ้านเขาเฮ้ยทำไมว่ามันไม่ดีเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้ผมต่อไปผมไม่มองเลยนะ
ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ก็
ต่อไปนี้
ไปสบายๆแล้วกัน ไปถึงขา
นี่อะไรเนี่ย
อะไร
ใครไม่รู้บอกใช่หญิงมาบอกหนู
ไปถึงแขนไงเด็ก
ไม่หมูหมก
แขนนั่นแหละ
ฟังเขาฟังเถอะ
ว่า ไอ้พวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่แบบเพื่อนผู้ชายข้างนอกของหนูหนูก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะหนูจะไม่ค่อยหนูจะชอบลืมคิดไปว่าจริงๆหนูเป็นผู้หญิงนะคะเวลาเล่นกับผู้ชายแล้วหนูเอาจริงนะสาบานเลยหนูไม่เคย
ไอ้พวกนี้ก็
สักประมาณ ก่อนหน้านี้ค่ะหนูไม่เคยคิดว่าหนูสวยไม่เคยคิดจริงๆนะคะครูจนแบบมันเริ่มมีคนชมเริ่มแบบมาพูดบ่อยๆหรือว่าเราไปประกวดอะไรแล้วเหมือนคนบอกหนูจะเริ่มแบบ สังเกตว่าหนูจะไม่ค่อยมั่นใจเพราะหนูไม่เคยคิดว่าเฮ้ยหนูสวยแล้วหนูต้องอย่าทำตัวแบบนี้นะหรือว่าคนนี้นี่เราต้องไว้ตัวต้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอก สวยไม่สวยไม่เกี่ยว
คือเหมือนมัน
เป็นผู้หญิงอ่ะมันก็จะมี step หนึ่งไม่ใช่ว่า
ใช่
สวยแล้วต้องไว้ตัวไม่สวยก็ปล่อยโชว์มันไม่ให้แหลกเลยนี่มันก็ไม่ถูก
อันนี้คือประเด็นของสีหนุ่มที่เขาพูดประมาณเมื่อกี้ที่บอกว่านึกว่าสวยแล้วจะแบบ ไม่เล่นกับเขาหรือว่า
จริง
หยิ่งอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าหนูไม่เคยคิดว่าหนูสวยแล้วก็ มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีก
ทำไมต้องถามแม็กกี้อ่ะ
หายลมหายลมแล้วหายลมแล้ว
อ๋อผายลมตดใช่ป่ะผายลม ก็หนูเลิกผายไปเป็นหลายอาทิตย์เหมือนกันแล้วก็อึดอัดแล้วก็ไปผายอยู่กับควัน <laughs> เพราะรู้สึกว่าคนอื่นเขารังเกียจป่าวะที่เราทำอะไรบางที สมมติถ้าหนูอั้นตรงนี้นะคะครูมันก็จะปวดอยู่อย่างนั้นอ่ะมันมีทีหนึ่งจำได้เมื่อวานนี้ตอนพระอาจารย์ครูบามาหนูเกือบแล้วหนูคิดอุ้ยถ้าหนูแบบ หนูอั้นแล้วเหมือนมันอั้นไม่อยู่อ่ะครูมันพยายามจะ
ค่อย
ก็ขออนุญาตเนี่ยก็ยกมือขออนุญาตเหมือนจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไป
ไม่เอาหนู ไม่
ตดซะระหว่างทางมันก็ไม่มีใครว่า
ทำมันมาเหมือนจะไม่รู้ตัวเลยค่ะครูเหมือนมันจะแบบเล็ดลอดออกมาเลยหนูก็พยายามอั้นหนูคิดว่าถ้าออกมามันจะมีเว็บหนึ่งที่ถ้าออกมานี่หนูตายแน่เลย
แนะนำให้ไปหาหมอม่านรูดตูดไม่ดีหรือเปล่า
บาปชิบหายเลย ไม่มันตดจนเคย
ผมรูด
อะไรมาลู่ตูดไอ้บ้า
ทำแบบพี่สีหนุ่มก็ได้เดินออกเดินหนีเลยแล้วก็
ก็พยายามหลังๆนี่พยายามจะแบบ ไม่เพราะกลัวอย่างนึงคือกลัวคนรังเกียจแล้วก็กลัวแบบ มองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รังเกียจ
ระดับเพื่อนไปไหนตอนตัวห้องน้ำก่อน
ไม่ได้รังเกียจแต่แบบเป็นห่วง
เราไปได้ครึ่งทางบอกไม่ไปแล้วขอเปลี่ยนเพลงนะ
ใช่
เต็มยังแก่
อ่ะมีอะไรอีก
ผู้หญิง
ค่ะก็ไม่มีแล้วมีประเด็นอะไรที่ต้องตอบอีกหรือเปล่าคะแต่ว่าอย่างหนึ่งคืออันนี้คือจริงๆจะพูดก่อนด้วยอยากขอโทษค่ะว่าบางทีหนูอย่างที่บอกนิสัยส่วนตัวหนูว่ามันมาตั้งแต่หนูเด็กๆหนูพยายามจะปรับจะแก้อยู่ถ้าบางทีแบบทำอะไรให้แบบรู้สึกไม่ดีพูดอะไรหรือการกระทำอะไรที่หนูแบบไม่ตั้งใจคือยอมคือพูดเลยว่าไม่ตั้งใจแน่นอนบางทีมันพูดไปแล้วเพิ่งมันนึกหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้นะคะอันนี้ก็แบบขอโทษไปเลยเพราะไม่ได้คิดอะไร
อะไร
ใช่ค่ะเพราะก็แบบรู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกดีกับทุกคนอยู่แล้วอะ ค่ะ
ก็ <coughs> จริงๆแล้วหนูก็ธรรมดาเผอิญมาอยู่ใน สิ่งแวดล้อมของคนจังไรก็เป็นส่วนใหญ่ ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ธรรมดา คือมันเป็นสันดานติดตัวมาอยู่แล้ว ครูก็เป็น
เป็นผมก็เป็น
หมดแหละ
เป็นอะไรอะหมายถึงอะไรคะ
มันเป็นหลาย
มันคืออาจจะมีบางคนไม่เป็น
อยู่ที่ใครใครมากใคร
อย่างสมมติอย่างทอมอย่างสีหนุ่มอย่างลูกหมูอะไรอาจจะไม่เป็น อาจจะเป็นแต่เก็บกด
อย่างทอมกับสีหนุ่มพอจะเข้าใจครับแต่ลูกหมูผมว่ามันไม่ใช่ครับเว้นเลยฮะ
โอเคกันแล้วแต่ คืออย่างนี้ พอเรามาอยู่ตรงนี้ มันก็ยากที่จะต้องระมัดระวังทุกอย่าง ไอ้พวกนี้คือแบบไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่คนทะลึ่งธรรมดา
เรียนสารมุก
เดรัจฉานมุกจังไรแมนทั้งนั้น วันหนึ่งพอมันโตขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้คือก็จะเก็บอาการได้
อืม
แต่ถามว่าคิดได้ 100% ไหมไม่ได้
อืม
เป็นสัญชาตญาณของผู้ชายแต่ว่าเราต้อง เมื่อเรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วถ้ามันเกิดมีจังหวะมีอะไรเงี้ย พวกนี้เขาก็ต้องแวบๆอยู่แล้ว เพราะอยู่ในที่แวดล้อมแบบนี้มันมีให้เลือกไม่คนแต่รู้ว่า
ไม่เรื่องไม่กี่คน
มันไม่มีทางให้แบบอะไรมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เราก็ต้องระวังตัวส่วนไอ้พวกเนี้ย มันก็ต้องรู้จักระงับใจตัวเองบ้าง คิดได้แต่การแสดงหรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างมันก็ดูน่าเกลียด อย่างที่คุยกันข้างนอกมันก็แบบ มันก็เป็นการแบบ ไม่ให้เกียรติผู้หญิงอย่างหนึ่ง แต่มันต้องประกอบกันไปว่าผู้หญิงก็ต้อง ไม่เปิดโอกาสให้เขามาทำแบบนี้เพราะเขาไม่ได้ทำกับทุกคน การวางตัวของเราก็มีส่วน เราจะเปิดให้คนเข้ามา แหย่มาส่องมาแซวมันก็แบบหนึ่ง อย่างขวัญก็ไม่มีใครไปแซวเขา ถูกป่ะเพราะเขาก็มีการวางตัวของเขาระดับหนึ่งถ้าเราอยากจะป้องกันปัญหาบางทีเราก็ต้องวางตัวอีกอย่างหนึ่งเพื่อไม่เปิดโอกาสให้ไอ้พวกหมาในกลุ่มเนี้ย
อะไร
อย่าว่า
มันได้อะไร
ไฮยีน่าเลยดีกว่า
มันอดไม่ได้หรอกแต่ถามว่ามันจะคิดอะไรเกินเลยไหมก็ไม่มันเป็นคนลามกทะลึ่งไหมใช่
อืม
แต่มันก็เลือกได้ ใช่ไหมถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้มันก็จะเท่ากับปิดความ อะไรของพวกเลวของพวกมันไปได้นะก็เรื่องแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณคือไอ้พวกนี้ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน
อืม
จะไปไว้วางใจขนาดมันไม่มีวันคิดอะไรกับฉันเลยก็ไม่ได้ มันคิดแต่มันไม่ทำ มันก็ต้องคิดไปอย่างอื่น อาจจะเกรงใจคนข้างนอกบ้าง
อืม
อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่อย่างนี้ถ้าทำงี้มันน่าเกลียดบ้าง หรือถ้าเกิดจะให้มันไปมองน้องสายมันก็คิดว่าเนี่ยน้อง จริยธรรมในใจมันก็จะบอกว่าใครไปคิดอย่างนั้นกับไอ้ทรายก็คือเลวมาก ใช่ไหมเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นอย่างนู้นแต่อย่างหนูบางทีมันรีแลกจนคิดว่าไอ้ฟ่างเนี่ย จิกกัดได้แทะโลมด้วยวาจาได้แทะโลมด้วยสายตาได้มันก็อยู่ที่ส่วนหนึ่งก็ส่วนที่ตัวเราด้วย ใช่ไหม ก็เท่านั้นแหละ
หนูขอพูดนิดนึงได้ไหมคะครู
เชิญ
สมมุติว่าถ้าอยู่ข้างนอกนะคะคนที่ รู้จักแต่ไม่สนิทหรือว่าที่ไม่รู้จักเลยแค่มองหน้าหนูแล้วมองลงหนูคือหนูจ้องแบบจะด่าเลยค่ะครูหนูเป็นคนนิสัยอย่างนี้จริงๆแต่ที่
ด่าเลยนี่ด่าเลยด่าเลย
มีค่ะมีด่าก็เคยมีค่ะแต่กับพวก
แต่ขอร้องว่าอย่าด่าครูตี
ไม่อะแต่แบบเนี้ย
ครูรักเขามาก
อย่าผมก็หัวเราะอย่าด่าผมเลย ผมพยายามแอบ
แต่แบบ ตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วที่ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่สนิทอะค่ะเขาเนี่ยอย่างน้าเนี่ยตัวดีเลยจะชอบเล่นอะไรทะลึ่งทะลึ่งแต่จริงๆหนูไม่เคยโกรธ
เนี่ยเข้า
ใช่ค่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
คือแบบเขาจะเยอะมากนี่น่ากลัวมากหนูก็จะเหมือนไม่รู้เขาโกรธว่าหนูจะแบบว่าเขานิดนึงเพราะตอนนั้นยังไม่ค่อยสนิทมากไง
อืม อืม
แต่ว่าถ้าแบบมาถึงตอนนี้แล้วอ่ะหนูรู้สึกว่ามันเพื่อนนะคะหนูก็เลยอาจจะเป็นด้วยเวลาหนูไม่ระวังตัวหรือไม่อะไรอาจจะมีส่วนที่หนูแบบ รู้สึกว่ามันเพื่อนนะคะมันผิดตรงนี้ด้วยค่ะใช่ค่ะ
เข้าใจ แต่เพื่อความคือถ้ามันเป็นโรงเรียนปิด
แต่ลืมคิดไปว่า
ไม่ได้มีการถ่ายทอดออกอากาศอะไร
ใช่ค่ะ
เต็มที่เว้ย
ใช่นี่มันมี
เต็มที่ใครอยากทำอะไรก็ทำ แต่เนี้ยก็ต้องช่วยกันเพื่อรักษาพฤติกรรมหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนที่มายกป้ายเชียร์เราอ่ะมันเป็นเด็กๆก็มี
ค่ะ
แล้วครูก็ไม่อยากให้เขาคิดว่าสิ่งแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาใครๆเขาก็ทำพี่
อืม
เนี่ยพี่โหนพี่นายพี่แน็กกี้พี่เก่งกาจเขาก็ทำอะไรเงี้ย
พี่เคนคนนี้ครับอาจารย์
พี่เคนโอ้ยนี่ตัวเลยล่ะ อย่างเงี้ย เราก็ต้องช่วยกันไม่พยายามอย่าไปเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาคิดไปเป็นอย่างอื่นได้ เราจะคิดยังไงเรารู้กันอยู่ แต่คนอื่นเขามารู้ความคิดเราไหม
ไม่รู้ ค่ะ
ถ้าสมมติหนูบอกเงี้ยแต่เขาไม่เชื่อเขาก็บอกว่านี่มันก็เป็นคำแก้ตัวของผู้หญิงแบบนี้หรือคนที่แบบปลื้มๆพวกนี้อยู่ก็อาจจะรู้สึกว่าแหมมันก็เป็นธรรมดาของผู้ชายแต่จริงๆมันก็ต้อง รู้จักให้เกียรติผู้หญิง ใช่ป่ะ เราก็ต้องให้เกียรติทั้งกายวาจาใจโอเคใจมันเป็นเรื่องยากก็ปล่อยมันไป แต่ก็ควบคุมมันให้ได้ แต่พฤติกรรมคำพูดกริยาเนี่ยเราบังคับได้ ก็ให้เกียรติเขาก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติเขาไม่ใช่ให้เกียรติเพราะว่าเขาฟังไม่เข้าใจหรือจะโกรธเราแต่ขอให้เกียรติเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนที่เขาดูเราอยู่หรือ ปิดโอกาสไม่ให้คนที่เขาจ้องหาเรื่องจะด่าหรือ เปิดโอกาสให้เขาเข้าใจผิดเลยเถิดไป ดีกว่าไหม เรามาแก้ตัวที่หลังต้องพูดเยอะ <coughs> เราระวังตัวกันแต่ทีแรก เราจะไม่มีปัญหา ก็แค่นั้นนะครับ ซึ่งครูเข้าใจทุกฝ่าย ในฐานะผู้ชายก็เข้าใจผู้ชายในฐานะที่เป็นครูก็เข้าใจผู้หญิงแล้วก็ดูจากคนอื่นก็เข้าใจได้ว่าเฮ้ยเราก็ปฏิบัติกับคนอื่นไม่เหมือนกับน้องเขาจริงๆเท่านั้น ก็ทำให้มันเหมือนกันซะเราก็เพิ่มความระมัดระวังตัวขึ้น อีก เพื่อไม่ให้
หนูยิ่งไม่กล้าเดินหลังตรง
มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะโทษกันไปโทษกันมาว่าผมไม่ได้ตั้งใจดูแต่มันมาให้เห็นก็เลยเล็งสักนิดหนึ่งแฮ่ อันนี้ก็บอกก็ไม่ได้ตั้งใจก็ไม่คิดว่าเป็นเพื่อนกันก็เลยทำตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่จบไม่สิ้น ก็ช่วยกันซะเข้าใจ ครูไม่ได้อะไรแต่ถ้าครูจะมีปัญหาก็คือว่าเฮ้ยพวกเองต้องรู้จักให้เกียรติผู้หญิงบ้าง เรื่องบางเรื่องโอเคมันมาคุยแล้วมันสนุกมันตลกมันขำมันไม่ได้คิดลามกหรือหื่นกามก็จริงแต่ว่า มันดูไม่ดีเอางี้แล้วกันมันดูแล้วมันไม่ดีอ่ะมัน ไม่เหมาะไม่สมเยอะนะครับโอเค อ่ะโอเคมานั่ง
ขอบคุณค่ะ
ฝรั่ง
หนาว
ฮัลโหล